นะคะพบกันกับเอมิก้าเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเอมิก้าจะพามาดูในส่วนของ Hilux Champ ที่เอมิก้าไปอัปเกรดมาแล้วนะคะว่าวันนี้เอมิก้าตกแต่งในส่วนของตัวอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่า Hilux Champ ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งมาเลยจากโรงงานอ่ะวันนี้นะคะอัปเกรดกันมาแล้ว
นะคะเดี๋ยวเอมิก้าจะพาชมในส่วนของตัวรายละเอียดของรถคันนี้นะคะที่เอมิก้ามีการตกแต่งให้กับลูกค้านะคะด้านหน้านะคะมีในส่วนของการใส่ตัวไฟตัดหมอกเพิ่มไปนะคะซึ่งเดิมๆจากโรงงานไม่มีไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแม็กนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าถ้ารถเดิมๆแล้ว ในส่วนของแม็กเดิมเนาะนะคะแต่งแค่อุปกรณ์เอมิก้ามองว่ามันสวยแล้วนะคะเพราะว่าล้อเขาก็ไม่ได้ดูเล็กมากเลยนะคะด้านข้างติดในส่วนของตัวกลับข้างประตูนะคะที่เป็นสีดำนะคะมัน match กันกับนะคะรถที่เป็นสีขาวนะคะซึ่งมันทำให้สวยมากๆเลยนะคะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะฟิล์มตรงนี้นะคะติดตั้งให้ครบแล้วนะคะ ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวบันไดข้าง นะคะบันไดข้างเหล็กอันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มไปนะคะมีการอัปเกรดภายในด้วยนะคะคันนี้นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ชมเนาะนะคะ ภายในเรามีการเพิ่มในส่วนของตัว จอ Android นะคะนี่เลยนะคะจอ Android นะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวจอ Android ตรงรุ่นเลยนะคะตรงที่ ของเบ้าเดิมนะคะเดิมๆเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราอัปเกรดในส่วนของตัวหน้าจอมาให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอตรงนี้นะคะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังให้ด้วยเนี่ยค่ะ นี่เป็นไง คมชัดนะคะคมชัดมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เราอัปเกรดเพิ่มมานะคะ ก็จะประมาณนี้ เนาะนะตัวหน้าจอ มีบลูทูธ มี Wi-Fi มี map มี Google ตอนนี้เราต้องเชื่อมต่อ สิ่งอะไรวะ เชื่อมต่อบลูทูธ มี Netflix ด้วยมีวิทยุ ตัวหน้าจอ Android นะคะก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายๆเหมือนมีแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งอยู่ในรถเรานะคะซึ่งตัวหน้าจอนะคะก็จะมีในส่วนของ รองรับนะคะบลูทูธ Wi-Fi นะคะอย่างการใช้ Wi-Fi เนี่ยนะคะเราก็เปิด Hotspot นะคะจากโทรศัพท์มือถือเรานะคะแล้วก็เปิดในเครื่องจอนะคะเป็น Wi-Fi นะคะเชื่อมต่อนะคะพอเราเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถใช้ได้เหมือนแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งเลยนะคะมี Wi-Fi เนี่ยก็คือใช้ Wi-Fi จากมือถือเราอะเอาง่ายๆนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเครื่องเสียงดูนะคะว่าตัวเนี้ยจะ เป็นประมาณไหนนะคะแต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นในส่วนของตัวอาจจะไม่ได้หรูหรามากมายแต่ก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาสรุปอุปกรณ์ตกแต่งวันนี้นะคะที่ ทางเรานะคะมีการอัปเกรดนะคะหรือว่าติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะก็นะคะด้านหน้าเนี่ยนะคะเอมิก้ามีการติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะซึ่งไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่ตรงรุ่นเลยนะคะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแบบ LED เลยนะคะก็ จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างในเนาะนะคะลืมเปิดให้ดูจ้ะนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะด้านข้างเนี่ยจะมีในส่วนของตัวกาบข้างประตู ซึ่งกาบข้างประตูเนี่ยนะคะมิก้าก็ทำเป็นในส่วนของตัวสีดำด้านนะคะตัดกันกับสีเทานะคะนี่ตัวนี้นะคะ เพื่อให้รถเนี่ยมันดูมีมิติสวยขึ้นเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนตัวบันไดข้างบันไดข้างก็จะเป็นบันไดข้างเหล็กตรงรุ่นเหมือนกันนะคะใส่แล้วมันดูสวยเลยนะคะดู พรีเมียมเลยเนาะนะคะแล้วก็ ภายในนะคะเมื่อกี้ที่เอมิก้า รีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก็เป็นในส่วนของตัวจอนะคะอันนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อนะ คือจะบอกว่าถ้า ล้อเดิมเนาะนะคะจะเป็นขนาดขอบ 14 นิ้วนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะขึ้นอยู่กับความชอบนะคะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนล้อไปแล้วเนี่ยนะคะรถจะดูสูงขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าล้อที่จะใส่ให้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวยาง225นะคะทับ60 R16 นะคะเดี๋ยวเอมิก้าจะไปเปลี่ยนแม็กให้นะคะแต่เนี้ยให้ดูมิติว่าถ้าใส่ชุดแต่งตัวนี้แล้วไม่ได้เปลี่ยนล้อเนี่ยนะคะรถมันจะออกมาแนวไหนก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะก็เน้นใช้งานนะคะถ้าเน้นใช้งานแบบ ถ้าไม่ได้ขับเองเนาะซื้อให้ลูกน้องใช้นะคะก็สมบุกสมบันดีนะคะก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะโอเคคลิปนี้นะคะยังไงอย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง เอมิก้าเรซซิ่ง กันด้วย